ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันฉลองพระแม่มารี เสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมทุกปี แล้วก็ยัง พวกเรายังมี งานอีกชิ้นหนึ่งที่จะต้องคิดจะต้องสวดภาวนาเป็นพิเศษให้ก็คือ วันงดสูบบุหรี่โลก นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่พวกเราหลายคนต้องตัดสินใจ ว่า เราจะสูบบุหรี่ต่อไปหรือไม่ถ้าหากเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราเอง ต่อสุขภาพของลูกเมีย ต่อสุขภาพของคนที่อยู่รอบด้าน ถ้าหากเราตัดสินใจได้ โอกาสที่เราจะฟื้นฟูสุขภาพก็ยังมีอยู่ โอกาสที่ลูกเมีย ในครอบครัว จะได้มีบรรยากาศที่ใสสะอาดบ้าง จะช่วยเขาให้อยู่เย็นเป็นสุขได้อีกนาน นอกนั้นถ้าหากเราไม่สูบบุหรี่เราก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนรุ่นใหม่ นะครับ เอาละเรื่องที่สองที่อยากจะบอกในวันนี้ก็คือฉลองพระแม่มารีเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ซึ่งเป็นการรำพึงข้อที่สองของ รูปคำที่บอกแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ก็มีการเดินทางเป็นอาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่คือคือนักบุญยอกิมและอานาเนี่ยก็ต้องเตรียมของแล้วก็ต้องช่วยกันแบก ช่วยกันหาบ ไปด้วยกันพระแม่มารีคงไม่ไปคนเดียวแน่นอน หลังจากที่ได้รับสารจากพระบิดาว่าจะให้เป็นพระมารดาของพระเยซูเจ้าแล้วพระแม่ก็รักษาตัว แต่ในเวลาเดียวกันก็ยังคิดถึงว่าญาติพี่น้องที่ตั้งท้องเวลาแก่เนี่ยมันเป็นอย่างไร สมัยนี้เขาก็พยายามจะไม่ให้มี คนที่ตั้งท้องเวลาแก่เพราะลำบาก นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับนางเอลิซาเบธคือจะให้เป็นมารดาของนักบุญยวงนะครับ พระแม่มารียาก็ยินดี รับใช้ตลอดหกเดือน อยู่ที่บ้านของนางเอลิซาเบธ เวลาคนมีครรภ์เดินก็อุ้ยอ้าย จะทำอะไรก็ไม่สะดวกก็ต้องมีคนคนหนึ่งที่รับใช้อยู่แล้วก็ คนนั้นก็เหมือนกับคนใช้ ฉะนั้นพระแม่มารียาไม่ได้ถือเกียรติว่าตัวเองเป็นแม่พระผู้ไถ่ แล้วจะบอกว่าเฮ้ย ใครไปก็ไปเถอะฉันไม่ไปตรงกันข้ามแม่พระบอกฉันไปเพราะต้องการที่จะ รับใช้บุคคลที่มีความประสงค์ ฉะนั้นในวันนั้น ที่พบปะกันนั่นน่ะ ก็ มีการ สวมกอดกัน แล้วก็นักบุญยวง ซึ่งอยู่ในครรภ์ของนักบุญเอลิซาเบธ ก็โลดเต้นยินดีในพระคัมภีร์บอกเนี่ยเราก็เห็นภาพเลยนะครับว่า โอ้โห นักบุญยวงเองก็รับทราบเรื่องราว ว่าแม่พระมาเยี่ยม แล้วก็ยังมีการทักทายกันจนได้เป็นบทอาเวมาริยาหรือวันทามาริยา ที่พวกเราสวดนะครับ แล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนบทสวดไปแล้วมันก็ บางคนก็บอกว่าดีกว่าบางคนก็บอกว่าสวดไปเถอะ แต่ว่าเนื้อหาใจความนั้นก็คือแม่พระเสด็จเยี่ยมนางเสด็จและนางเอลิซาเบธก็บอกว่าท่านเป็นผู้มีบุญยิ่งกว่าหญิงใดๆ และพระเยซูเจ้าพระรสของของ บุตรของ แม่พระเนี่ยก็มีบุญยิ่งนัก ก็พระเป็นเจ้าจะไม่มีบุญได้ยังไงพระองค์เป็นต้นตอของบุญนะ แล้วก็ อันนี้ก็พูดตามภาษามนุษย์ว่ามีบุญยิ่งนัก นะครับ จากนั้นก็แม่พระก็ได้สวดบท มัญญิฟิกัตก็คือข้าพเจ้าวิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าซึ่งพี่น้องพลมารีก็สวดกันทุกวัน และไม่รู้สึกเบื่อก็เพราะว่าแม่พระมาช่วยสวดด้วย เป็นบทที่แม่พระชอบ แล้วก็พลมารีก็ชอบ ฉะนั้นสวดทุกวันสวดเป็นจังหวะได้ก็ยิ่งจะทำให้การสวดนั้นมี เวลาที่จะตรึกตรอง แต่ถ้าสวดแบบเร็วๆก็บางทีก็ ปากพาไปใจยังไปไม่ถึง ดังนั้นการที่เราสวดไปด้วยแล้ว รำพึงถึง การเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ในวันนั้น ก็เป็นวันที่ ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ ว่าแม่พระพร้อมที่จะรับใช้นางเอลิซาเบธ และพร้อมที่จะรับใช้พระศาสนาจักร พร้อมที่จะรับใช้พระเป็นเจ้า และพร้อมที่จะรับใช้พวกเราทุกแต่ละคน แต่ขอให้เราอยู่ใกล้แม่พระนะครับ คนที่อยู่ห่างไกลจากแม่พระ แล้วจะไปบ่นว่าตัวเองไม่ได้รับบุญ ไม่มีความบรรเทาใจเลยนั้น ก็คงจะพูดไม่ได้เพราะคนที่อยู่ใกล้แม่พระทุกคน นบุญ เบอร์นาร์ดเคยพูดไว้ว่าแต่ไหนแต่ไรมายังไม่เคยได้ยินเลยว่าผู้ที่มาพึ่งท่าน มาขอความช่วยเหลือคุ้มครองจากท่าน จะได้รับการทอดทิ้ง เห็นไหมครับ ไม่มาแล้ว ก็ก็ตีโพยตีพายว่าแม่พระไม่ช่วยนี่ก็สมละสมน้ำหน้าแต่คนที่มาแล้วทุกคน ไม่เคยผิดหวัง ดังนั้นก็ขอ ให้พวกเราทุกคน อยู่ใกล้ชิดกับแม่พระแล้วก็สวดรูปประคำได้ทุกวันก็ยิ่งดี วันละสามบทวันละสิบบท เป็นการ บ่งบอกว่าเราอยู่ใกล้แม่พระนะครับก็ขอแม่พระได้ช่วยพวกเราทุกคน ให้มีความสุขในการที่จะเป็นลูกของแม่สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์